ไปเบิ้งศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดสกลนครค่ะ เพิ่นได้เตือนภัยช่วงปิดเทอมหน้าฮ้อนนี่ค่ะ ระวังเด็กน้อยจมน้ำนะคะ ขอให้พี่น้องผู้ปกครองนะคะ ดูแลบุตรหลานเจ้าของอย่างใกล้ชิดค่ะ นายวิชาญแท่นหิน ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดสกลนคร ได้บอกว่าอากาศที่ฮ้อนอบอ้าวในช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคมนี้ค่ะเห็นให้พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะเด็กน้อยนี่แหละค่ะ ที่อยู่ในช่วงปิดเทอมนิยมพากันออกมาเล่นน้ำเด้คลายฮ้อนว่าสั่นตามแหล่งน้ำสาธารณะนี่ละแล้วก็มักเกิดอุบัติเหตุจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
ค่ะ
จากการจมน้ำของทุกปี โดยในจังหวัดสกลนครค่ะ เมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมานี่ ที่ตำบลพอกน้อยอำเภอพรรณานิคมก็เกิดเหตุคนจมน้ำเสียชีวิตค่ะ อยู่ที่สระน้ำของหมู่บ้าน
ค่ะ
เป็นชายอายุ สี่สิบ ปีค่ะ โดยศูนย์ปภเขตเจ็ดก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำเนี่ยเข้าไปซอยเหลืองมล่างขึ้นมานะคะ แล้วก็มอบร่างผู้เสียชีวิตนี่ให้กับญาติพี่น้องนำไปบำเพ็ญกุศลค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะช่วงนี้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดถ้าเกิดเหตุนะคะโทรสายด่วนหนึ่งเจ็ดแปดสี่ค่ะหรือสิโทรไปเบอร์ผอ.ศูนย์ ปภ.เขตเจ็ดโดยตรงก็ได้ค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้าเพิ่นกสิประสานการให้ความซอยเหลือโดยเร่งด่วนไปฟังเสียงท่านผอ.ศูนย์ ปภ.เขตเจ็ดสกลนครค่ะ
นะครับเพราะช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเดือนเมษารออยู่ข้างหน้านะครับในส่วนนี้พี่น้องประชาชนบุตรหลานอาจจะชวนกันไปเล่นน้ำนะครับตามคลองน้ำคลองส่งน้ำต่างๆสระอะไรต่างๆเหล่านี้แหล่งน้ำใหญ่ๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะรวมถึงด้วยแหล่งท่องเที่ยวโป๊ะนะครับแพอะไรต่างๆแพขนานยนต์นะครับแหล่งท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนริมฝั่งหนองหานนะครับอยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะบุตรหลานที่รวมกันเป็นกลุ่มไปเล่นน้ำในช่วงบ่ายๆอากาศร้อนๆเนี่ยนะครับอาจจะทำให้จมน้ำเสียชีวิตได้ในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้ก็เช่นเดียวกันครับศูนย์ป้องกันและบรรเทา